รีสอร์ทที่น่ารัก บ้านข้าว บ้านข้าวริมน้ำบ้านขาว
ริมน้ำบ้านขาวริมน้ำ
บ้านขาวฉันเป็นบ้านขาว วันนี้นี่คือห้องนอนแม่นะคะ
ได้อาบน้ำนะ
ใช่
อาบน้ำ
อันนี้คือห้องน้ำแม่
ที่ฉันจะอาบตรงนี้นะคะดิ
หนูเปิดม่านนะหนูเปิดม่าน
เปิดม่านเลย
แล้วก็ให้บ้านตรงข้ามดู
ใช่
สงสารเขาจัง
ใช่นี่
เอาชุดว่ายน้ำมาเปล่า
ไม่เลยแม่ อุ้ยฝนอย่างแรง
ใช่
นี่นอนนี่
วันนี้นอนนี่นะคะเขาเปิดเปล่าวะ อ่ะอันนี้ห้องน้ำนะคะ
นะ
เอาถอดรองเท้าก่อน
แต่ดิฉันไม่อาบนะดิฉันจะอาบตรงนี้
อ่ะนี่ห้องหนัก อันนี้ห้องแม่ เอาเข้ามา ยาย นี่คือห้องแม่ในวันนี้นะคะ นั่นคือห้องน้ำอยู่ข้างนอก
ตรงนั้น
ใช่แล้วนี่นะคะ จะนอนห้องนี้นะคะ อ้าว
เนี่ยก็เลยแค่เรื่อง